สวัสดีครับสวัสดีครับผมตีทันเดอร์ครับวันนี้พี่ตีพาทุกท่านมาชมคลิปรอบคันสำหรับเจ้า ROYALENFIELD ครับ Classic 350 รถคันนี้ครับเป็นรถปี 2022 นะฮะเลขไมล์ตอนนี้ 2,000 กิโลเมตรแท้แต่ว่าเป็นเลขไมล์ที่เพิ่งเคลมไมล์มาเลขไมล์เดิม 20,000 ปลายๆนะฮะนี่คือ ต้องบอกว่านี่คือเลขไมล์ตามจริงจะสวยแค่ไหนเลขไมล์แท้ไหมมา เลขไมล์คันนี้ณปัจจุบันครับตอนนี้อยู่ที่ 2,000 กิโลนะครับบวกของเดิมไปก็ประมาณสัก 20,000 ปลายๆนะฮะมาครับหน้าจอเดินไมล์คันนี้สวยใสครับไม่มีรอยขีดข่วนฟังก์ชันการใช้งานสามารถใช้ได้ครบทุกฟังก์ชันไฟติดครบทุกดวงนะฮะกุญแจครับครบ2ดอกนะฮะ นี่ คันนี้ยังเป็นแฮนด์เดิมนะครับประกับไฟฟ้าเดิมครับตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางครับปลอกแฮนด์เดิมตุ้มไปแฮนด์เดิมมือคลัตช์ มือเบรกเดิมครับไม่คดไม่งอกระปุกน้ำมันเบรกไม่มีรั่วซึมสีไม่มีหลุดร่อนประกับคันเร่งตัวสอนต่างๆไม่มีเรือนรางฮะ ชุดสีถังเดิมนะครับต้องบอกว่าสวยใสครับแทบไม่มีรอยขีดข่วนครับไม่มีบุบรักยิ้มแน่นอนฝาถังสวยนะครับไม่มีคราบสนิมนะฮะเบาะนั่งเบาะซ้อนยังคงเป็นหนังเดิมครับคันนี้มีพนักพิงด้านหลังมาให้ด้วยนะฮะตัวเบาะซ้อนเนี่ยนะครับมีรอยนะครับเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะมาด้านหน้า โคมไฟหน้าเดิมครับสวยใสแทบไม่มีรอยหินเลยนะครับนี่ฮะ <coughs> หุ้มโช้คด้านหน้าครับไม่มีรอยเป็นสีเดียวตัวรถเลยนะครับบังโคลนหน้านะครับไม่มีรอยขีดข่วนแตกร้าวเช่นเดิมครับมายางด้านหน้าครับต้องบอกว่าเป็นยางชุดที่2สภาพอยู่ที่ประมาณ 80% นะครับขอบล้อด้านหน้าครับเป็นสีเดิมไม่มีถลอกไม่มีดุ้งครับสีรั่วสวยครับมีคราบดำบ้างเล็กน้อยตามการใช้งานนะฮะจานเบรกด้านหน้าต้องบอกว่า เป็นร่องเพียงเล็กน้อยเท่านั้นครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะฮะกระบอกโช้คด้านล่างครับไม่มีรอยล้มรอยสไลด์ครับคาลิปเปอร์เดิมสวยนะฮะหน้าเครื่องมาดูครับแห้งใสครับตามสไตล์ Thunderbike นนทบุรีนะฮะเฟรมรถนี่ครับ <coughs> เพจเฟรมต่างๆอยู่ครบทุกตำแหน่งครับคอท่อสวย ไม่มีบุบกระแทกด้านหน้าและด้านข้างนะฮะฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับกาวคีบเครื่องสวยเช่นเดียวกันแข้งเครื่องเดิมสีเดิมครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ พักเท้าฝั่งขวาครับยางเต็มขาจะไปกลางครับไม่คดไม่งอครับผมคันนี้ครับยังคงเป็นท่อเดิมนะฮะฟังเสียงท่อคันนี้กัน สตาร์ทติดง่ายครับรอบเดินเบานิ่งนะฮะอัตราเร่งครับคันนี้ นะครับขึ้นเร็วลงเร็ว รอบเครื่องยนต์นิ่งครับนี่อัตราเร่งดีนะครับไม่มีสะดุดแน่นอน มาครับสวิงอาร์มฝั่งขวาครับไม่มีรอยล้มเฉือนกระแทกด้านข้างหรือว่าเก็บงานนะฮะจานเบรกด้านหลังก็เป็นร่องเพียงเล็กน้อยนะครับมาพร้อมกับระบบเบรก ABS ด้วยนะครับมาฮะล้อหลังครับไม่มีถลอกไม่เอาบอกว่านี่ตรงนี้ตำหนิหน่อยนึงรอยถลอกนะฮะแต่ว่าไม่มีดุ้งนะครับที่ลวดสวยครับ มีเพียงแค่คราบดำเท่านั้นเองนะฮะมาบังโคลนหลังเดิมครับให้ดูก่อนดูยาง หลังครับอยู่ที่ประมาณ 80% เช่นเดียวกันนะครับก็เกือบเต็มนะฮะบังโคลนหลังเดิมไฟท้ายเดิมสวยศูนย์ตรงไม่มีบิดเบี้ยวครับรถคันนี้ไม่เคยมีอุบัติเหตุใดทั้งสิ้นแน่นอนนะฮะมาฝั่งซ้าย นี่ครับโซ่เตอร์เดิมๆครับติดรถมาจากศูนย์ครับสวิงอาร์มฝั่งซ้ายสวยสติ๊กเกอร์ warning อยู่ครบนะฮะพักเท้าฝั่งซ้ายยางเต็มครับคันเกียร์ไม่คดไม่งอนะฮะแข้งเครื่องฝั่งซ้ายสวยครับไม่มีรอยล้มแล้วก็ล้มแปะ ฝาวาล์วสวยครับไม่มีรั่วซึมนะครับเก่าคลิปเครื่องสวยครับมานี่ฮะหน้าเครื่องฝั่งซ้าย ต้องบอกว่าแห้งใสครับตามสไตล์ Thundersuperbike นนทบุรีครับกระบอกโช้คด้านล่างฝั่งซ้ายครับไม่มีรอยหินรอยล้มมาสไลด์เลยเอาละฮะคันนี้เราเปิดราคาไว้นะครับเพียง 99,000 บาทเท่านั้นครับเครดิตดีฟรีดาวน์ครับถ้าใครหาอยู่กับรุ่นนี้ครับบอกเลยว่ารีบมาครับมีเพียงคันเดียวเท่านั้นครับ มาก่อนได้ก่อนมาทีหลังอดแน่นอนครับเอาละครับแล้วเจอกันครับ Thundersuperbike นนทบุรีสวัสดีครับ